ใช่ค่ะวันนี้มายืมตังเจ้าแม่กวนอิมที่เยามาเตนะคะอ่าจริงๆแล้วก็จะไปหลินฟ้ากงเหมือนกันที่ฝั่งฮ่องกงแต่เมื่อวานไปขอองค์เจ้าแม่กวนอิมละเพราะว่าเรื่องของเรื่องคืออ่าว่าอ่าหุงทำกุเจ้าหมิวปีนี้เขาไม่ได้จัดนะคะ แต่ที่เจ้าแม่กวนอิมที่เยามาเตนะคะ ก็ยังจัดหลินฟ้ากงก็ยังจัดเมื่อคืนจัดแล้ว แต่คนมันจะเยอะมากนะคะ เลยแองเจิลเลยขอมาที่เยามาเตนะคะ
นี่ครับคึกคักคึกคักครับคึกคัก อ๋อได้ได้ครับ นี่คึกคักกันแต่เช้าเลยเป็นไง ที่หลินฟ้าก้งมีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ การยืมตังค์เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ แกก่อนจะเข้าไปยืมตังค์ก็ต้อง ตรวจสุขภาพร่างกายก่อนนะครับ นี่ต้องตรวจนะฮะโชคดีมากที่ปีนี้เราได้มา ยืมตังค์เจ้าแม่กวนอิม นี่ต้องตรวจสุขภาพก่อนเข้าไปนะฮะ โอเคโจซาน อ่า ไอ โอเคผมใกล้ทราย นี่ครับ โอ้โหสามสามที่เจฟูหมดนะฮะ นี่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  เดี๋ยวเรามาวัด original ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนจะเยอะ โอ้เห็นไหมวัดนี้คนเต็มเลย เป็นไง นี่ครับยืมตังค์เจ้าแม่กวนอิมมา สาธุสาธุ ให้สาธุสาธุ
หยิบมาเลยค่ะ
อ๋อ โจซันโจซัน นี่อาจารย์อาจารย์
ทำบุญหมดหมดเลยนะคะเงินที่วันนี้ซื้อธูปซื้ออะไรนี่ทำบุญหมดหมดเลย
ให้ค่ะ ฮะ อ๋อสี่สิบเหรียญเขาไม่มีทอนนะ สี่สิบเหรียญหยอดลงไปนะเขาไม่มีทอนนะครับผม ไอ้เป็นไงยืมตังค์เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ มีไหมมีไหม
มีแรกไหม
ก็เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ มีแบงค์ยี่สิบใช่ไหม อ่าก็เจ๊อย่าโมตะวุนนะชิ้นนะอ๋อไม่มีไม่มีไม่มีแรกครับตรงเนี้ย เขาจะไม่จับเงินนะฮะวัดเนี้ยนะ
咩咁夠散紙去嘅？
ฮะมันกันมันกัน
พี่ พี่แอนโทนีเราไอเขาเรียกอันเนี้ยเขาเรียกอะไร
มันกัน ฮะอันนี้นะครับที่เขาจะยืมจะต้องเอาไปใช่ครับขอให้ทีหลัง
เดี๋ยวเขาจะให้ทีหลัง
ชุดหนึ่งจะได้สตังค์กับอ่าจะได้อันนี้ แป๊บหนึ่ง
嗱，你話俾佢，
เข้าได้ครับวัดนี้เข้าได้แต่ว่าเราเข้าข้างๆ
你話俾佢聽，上邊咧借庫咧，你莫誒裝好香整好晒，
อ๋อ
去嗰度埋邊借庫
อ๋อ
就入一百三十蚊落個箱度
อ๋อ
啊！
โอเค
咁跟住去嗰度攞嘢，我我仔都同我嗰度
ยาปะสร้างสามารถหล่อหล่อไป
攞度上邊
ห้าสิบไม่มีครับ
有冇？
ไม่ไม่เคยเลยป้องไข่วุนนะ นะให้ให้ ทางวัดเขาวุนตักอะไร ผมก็ใส่ผมก็ใส่ เดี๋ยวมาแลกตรงนี้นะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขาขอเรื่องของที่ดิน นี่นะ จะซื้อจะขายที่ดินก็ขอตรงนี้ นี่ฮะยืมตังค์เจ้าแม่กวนอิมครับผมเป็นไง นี่ครับเจ้าแม่กวนอิมครับ สาธุสาธุ นี่จับเห็นไหม อันนี้เขาต้องมาต่อแถว ถ้าถ้าไหว้อะไรเสร็จก่อนนะไหว้อะไรเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อแถวตรงนี้นะมาจับตังค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ทำยังไงบ้างคะ
เอ่อไหว้จุดธูปไหว้ก่อนครับ จุดเทียนก่อนจุดเทียนแล้วก็ เอ่อจุดธูปจุดละสามดอกครับ ใช่ครับธูปใหญ่ก่อน จุดเทียนก่อนตอนแรก
หนูขอเดี๋ยวหนูขอที่ดินด้วย
ได้เอาที่เอาโฉนดมาด้วยใช่ไหมเยี่ยมมากเลยตรงกลางได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เอาตังค์ก่อนนะ เอสุดยอดเลย แต่เช้าเลยครับพวกเรานะฮะ ยืมตังค์เจ้าแม่กวนอิมนะ ประเพณีที่ดั้งเดิม คนฮ่องกงเขาก็มากันแต่เช้าประเพณีดั้งเดิมนะครับ ที่อนุรักษ์และสืบสานกันมาตั้งนานนะฮะ เป็นไงฮะองค์เจ้าแม่กวนอิม สาธุสาธุนะครับ เก็บบรรยากาศครับผมยืมตังค์เจ้าแม่กวนอิมวันนี้นะฮะ ถึงโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นยังไงถึงโรคจะเป็นยังไงแต่ประเพณีที่ ดำรงกันไว้ก็ต้อง ทำต่อไป เพราะว่า เจ้าคุ้มครองเราแน่นอนนะครับ สาธุนะฮะ เอาเฮงๆเลยครับวันนี้นะ ไหว้ได้เลยครับคุณท่านปักเทียนก่อนครับใช่ครับคุณคุณคุณไม่ปักเทียนก่อนนะ ปักเทียนขอพรได้เลยครับ ปักเทียนแล้วก็เอาธูปมาไหว้ได้เลยครับ ครับปักจุดละสาม ปักจุดละสามไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับเจ้าแม่ทับทิม โอเคครับเดี๋ยวหยุดถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับ